อุ้ย นั่นไง ตายตายตายเก็บห้องวันนี้ตายแน่ๆ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม <laughs> กลับมาแล้วนะครับหลังจากสัปดาห์ก่อนผมไปผ่าฟันคุดมานะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่มันแบบว่า โคตรตะระเจ็บเลยครับผมเพราะเป็นการผ่าฟันคุดครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่ง มันเกินคำบรรยายจริงๆเลยครับแบบว่าเจ็บมาก ตึงปะเนี้ยแก้มนี่ชาแบบ อารมณ์เหมือนคนมาเตะหน้าเลยผมนะ เจ็บมากแล้วก็นี่ก็เป็น กองหนังสือที่ผมได้สั่งไปนะครับผมมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีจากสั่งในกลุ่มนะครับผมแล้วก็สั่งมาจากร้านประจำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมจะแกะกล่องไหนก่อนดีนะครับเดี๋ยวไปจัดแจงมุมมุมกล้องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผม โอเคครับมุมกล้องก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมวันนี้แสงก็ดีด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะเอามังงะกองไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็มาแกะกันนะครับ เริ่มจากกล่องเล็กไปกล่องใหญ่นะครับผมกล่องแรกกันก่อนเลยนะครับอันนี้เล็กสุดละ อันนี้กล่องนี้ผมน่าจะสั่งมาจากในกลุ่มนะครับผมกล่องอันนี้สั่งมาจากในกลุ่ม อันนี้กล่องมาเท่าไหร่นะครับผมล่าสุดนกย่างเปิดให้พลีหนังสือนะครับ ซึ่งสัปดาห์ซึ่งเดือนนี้เป็นอะไรที่มันหนักหน่วงมากแบบ ก็โชคดีนะครับที่มาม่าเรายังไม่ขึ้นราคานะครับผม โอ้กล่องแรกเป็น ใยตัวแสบนะครับผม อันนี้ก็ซื้อมาจากในกลุ่มนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นเล่มหนึ่งกับเล่มสี่นะครับเป็น สภาพ สะสมนะครับผมได้มาในราคาสองร้อยยี่สิบบาท นะครับรวมส่งละสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง เอ่อพี่พี่เขาปล่อยอยู่ในกลุ่มนะครับผมถูกดีก็เลยซื้อมานะครับ กระดาษยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย โอเคครับอันนี้กล่องแรกของเรานะครับ กล่องต่อมา โอ้ อันนี้เขา พี่เขาใส่กระดาษกันมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เฮ้อ อ๋อ อันนี้คือ เดี๋ยวนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องนี้คืออะไรนะครับผม เอ่อ สักครู่นะครับ อะไรครับ อัน อันนี้อะไร อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย จำไม่ได้ด้วยว่าสั่งอะไรไป อ๋อ ตัวไลท์เวลเก้าเก้านะครับผม อันนี้เรียกว่าผมซื้อไถ่บาปเลยนะครับ เพราะผมไปอ่านเถื่อนมานะครับผม ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ มีลิขสิทธิ์แล้วเป็นของฟินิกซ์นะครับผม ผมก็เลยอ่าไปจัดมานะครับผม อันนี้ก็จัดเป็นชุดพิเศษมานะครับผม แต่ว่าเป็นมือสองนะครับ ชุดพิเศษมือสองมา ราคา ราคารู้สึกจะห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องนี้ผมได้มา ห้าร้อยห้าสิบบาท เอาละครับ เดี๋ยวเราน่าจะเก็บ น่าจะเก็บห้องกันเหนื่อยมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาห่อมาดีมากเลยนะครับเนี่ย ซึ่งในชุดพิเศษนี้มันก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ในชุดพิเศษของ เอ่อ ชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเวลเก้าเก้านะผมก็จะมีมังงะหนึ่งเล่ม แล้วก็อันนี้เป็น เป็นอะไรนะเนี่ย ก็ที่เขาแถมมานะครับ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนี่อะไร แล้วก็มีเป็นนิยายนะครับผม ก็ผมไม่ค่อยอ่านนิยายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยเอานิยายไปปล่อยต่อนะครับผม โอ้โห นิยายเล่ม เล่มใหญ่มากเลยนะเนี่ย จะเก็บแค่มังงะนะครับ อ่ะ โอเค เรื่องที่สองเราเป็นชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเวลเก้าเก้านะครับผม กล้องต่อไป เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ นี่ก็ผ่านไปเดือนแรกของปีแล้วนะครับ นี่ก็จะขึ้นเดือนกุมภาพันธ์กันแล้ว เป็นยังไงบ้าง เจอเรื่องอะไรกันบ้างครับ ปีแรก ส่วนปีแรกผมนี่ มีแต่เรื่องให้เสียเงินนะครับผม ไหนจะค่าซ่อมรถมั่งค่าไปหาหมอมั่ง <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็น ของ อันนี้ก็ฟินิกซ์เหมือนกันนะผมอันนี้ฟินิกซ์เหมือนกัน อุ้ย ชิบ อ่าโอ้ อันนี้ยังมือหนึ่งอยู่เลยนี่อันนี้ก็เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสารพัดอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นมังงะนะครับผมเล่มหนึ่งถึงสี่นะครับเป็นของค่ายฟินิกส์นะครับผม อันนี้ผมก็ แน่นอนครับ <laughs> ผมไปอ่านเว็บมาแล้วเอ้ยสนุกดีนะครับเรื่องนี้ก็ อ้าวแล้วเพิ่งมารู้ภายหลังเหมือนกับเรื่องนี้เลยครับว่ามันมีลิขสิทธิ์แล้วนะครับในไทย ก็เรียบร้อยครับผมไปจัดแบบถูกลิขสิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ของไทยก็ออกมาสี่เล่มนะครับโอเค อันนี้ก็เป็น สตรีสารพัดอย่างนะครับผมของค่ายฟินิกซ์ โอ้เหนื่อยนะครับผมนี่ยังไม่ถึงกล่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย อ่ะอีกกล่อง วันนี้แกะกันแบบจุกๆ เอาละครับ กล่องนี้มันแกะยังไงล่ะครับเนี่ย อืม หรือว่าจะมีตรงนี้อีกนะ ปึ๊บ โอ้ก็อันนี้เขาให้ถุงซิปล็อกมาด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็น มหาศึกคนชนเทพเล่มหนึ่งนะครับผมกับ กับ ตำ ตำรับ ปริศนาหมอยานะครับผม อันนี้ผมได้มาในราคาเล่มละห้าสิบบาท นะครับ เล่มละห้าสิบ แล้วก็ทั้งสองเล่มนี้ก็ยังเป็นมือหนึ่งอยู่เลยนะครับผม เอาละครับ และ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขยับ กล่องนี้ก่อนนะ ขยับ อ่าตรงนี้น่าจะโอ๊ต คือมันล้นเฟรมจริงๆนะครับกล่องนี้เนี่ย เดี๋ยว ขยับกล้องกันนิดนึง โอเคครับและนี่ก็เป็นหนังสือที่ผมได้สั่งมานะครับอันนี้เป็นของจากของร้านประจำผมนะครับผมก็สั่งพี่เข้ามานะครับก็ ที่แน่ๆคือในนี้ก็น่าจะมีไททันเล่มหนึ่งถึงสามสิบ สามสิบสามถ้าผมจำไม่ผิดผมได้ซื้อมาละ เล่มหนึ่งถึงสามสิบสามนะครับผมเรามาแกะกันดีกว่านะครับ โอ้โห เหนื่อยกับถ่ายคลิปไม่พอนี่ต้องเหนื่อยเก็บห้องอีกแน่ๆเลยเนี่ยคนนี้เนี่ย อุ้ย ขึ้นเลย ตายตายตายเก็บห้องวันนี้ตายแน่ๆอ่า อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับอันนี้พี่เขาห่อมา เอ้ย ห่อมาด้วย อ่า เอาออกมาทีละอันนะครับ สั่งของร้านพี่ไปนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าหนังหนังหนังสือจะมาแล้วมีรอยบุบอะไรนะครับ โอ้โห กล่องเซ็ตไม่ใช่เลย โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็พี่เขาห่อเป็นสี่ชุดนะครับผมอ่าแล้วก็ห่อมาด้วยไอ้แฟนเช่าซะด้วยนะครับผม ภาพติดตามมากเลยนะครับผมไอ้สปอยครั้งก่อนเมื่อตอนสองร้อยสิบแปดหรือสองร้อยสิบเก้านะวันนั้นแบบโอ้ภาพโคตรติดตาเลยอะ แล้ววันนั้นแบบเป็นเป็นวันที่ คนมาเทขายแฟนเช่ากันเยอะมากเลยนะครับผมผมงงมากเลย มันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ผมจะไปอ่านได้ไปได้ไปอ่านสปอยนะครับวันนั้นผมก็แบบว้าว อาจารย์เสพ เอ็น ที อาร์ เยอะไปนะครับผมช่วงนี้ เราแกะก็อันไหนกันก่อนดีอันนี้แล้วกันใกล้มือดีเดี๋ยวขยับกล้องนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่มาตรงนี้อ่าโอเค ตั้งแต่ กล่องแรกนะครับผมเดี๋ยวนะโอ้ย ทางไหนก่อน อันนี้ครับเมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ เกมเทพนะครับผมเล่มสามนะครับอันนี้ออกมาแล้วเล่มสามถักทอสู่ฝันสู่รันเวย์เล่มสิบสี่นะครับผม ถ้าใครอยากเก็บเรื่องนี้ก็ผมแนะนำว่ารีบเก็บนะครับเพราะว่าช่วงนี้บางเล่มเริ่มหายากแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันอาจจะมีเล่มแหว่งๆไปอีกนะครับก็ตอนนี้ยังหาครบชุดยังหาได้อยู่นะครับผมราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ อ่าลูกรักนะครับผมสลามเล่มสิบแปดนะครับผมก็เรียบร้อยครับ เดือนหน้าเล่มสิบเก้านะครับผมปกพิเศษมาอีกแล้วครับมาติดๆกันเหลือเกิน แล้วก็เป็นปกพิเศษนะครับผมอันนี้ปกพิเศษกับปกธรรมดานะครับโอ้ตอนนี้ผมชอบปกพิเศษนะครับ มันมันมันเท่มากเลยช็อตมิรุรุโดนโดนเลียหูวันนั้นอะ ขนลุกปรี๊ดเลยทีเดียว อันนี้พาลาดินยอดอัศวินจากแดนไกลนะครับผม อันนี้ผมไป อ่านในเว็บนะครับผมแล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับดราม่าดีนะครับก็ได้ข่าวว่าเป็นมังมังงะเอ่อได้มาในไทยแล้วนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็มี สองจุดห้า มิตินะครับผมอันนี้เล่มสามนะครับ อืม แล้วก็มีรุ่นน้องตัวป่วนเล่มสี่นะครับผม คุโบ มังงะที่เรียกได้ว่าถ้าตั้งไว้เฉยๆก็มดน่าจะขึ้นแล้วนะครับผมหวานเจี๊ยบจริงๆเลยเรื่องนี้ แล้วก็ห้วงลึกนะครับผม อันนี้เล่มหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าในนี้จะมีการ์ดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ รัดอุโลเล่มเจ็ดนะครับผม ก็เรื่องนี้ก็อนิเมะก็ใกล้จะมาแล้วนะถ้าจะไม่ผิดว่าใกล้จะมาแล้วเรื่องนี้ อันนี้ สาวสามสิบนะครับผม เรื่องนี้ก็เหมือนเดียวกันนะไปอ่านในเว็บมาแล้วชอบนะครับก็เพิ่งรู้ว่ามีเป็นถูกลิขสิทธิ์ในไทยนะผมก็เลยจัดมานะครับ นี่แค่กล่องแรกนะเนี่ย อ่ะ เฮ้ยคลิปน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย นี่มันเบาๆนะครับอาจจะเป็นไททันก็ได้ อ่าไททันจริงๆด้วย พี่พีเสดอของเรานะครับ อันนี้ก็ สักครู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ปกเก้าสิบนะครับผมที่ผมได้สั่งมานะครับ ก็สั่งมาตั้งแต่เล่มหนึ่งเลยนะครับเล่มหนึ่งถึงสามสิบสามนะครับผม ท่าน อันนี้ก็อาจจะเป็นไททันนะครับผมเดี๋ยวแง้มดูนิดนึงอ้าไททันเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไททันภาคภาคสุดท้ายก็ ก็เริ่มเอ่อตอนนี้ฉายถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วว่าน่าจะสักผ่านไปสักสามถึงสี่ตอนแล้วนะครับผม อันนี้ก็ลากหัวคมๆแบบบากินะ เฮดช็อต หัวขาดกันเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้เหมือนทางวิบูลย์กิจจะรีรีพิมพ์เรื่องเก่าๆมาเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องดังๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าราคาก็จะสูงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นจะมันจะเป็นกระดาษกรีนลีฟแล้วนะครับก็ตกเล่มละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมที่มีก็มี จี ที โอ นะครับ มี Fairy Tail มีเนกิมะ แล้วก็ เยอะมากเลยนะแต่ผมจะขึ้นเอาไว้นะครับว่ามันมีเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมก็ค่อยไปจัดนะครับผมผมอยากได้ Fairy Tail มากๆเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อพิมพ์เก่าอยู่นะครับพอเขาประกาศบอกว่าเฮ้ยจะมีพิมพ์ใหม่มาแล้วนะก็ เรียกได้ว่า ตกใจกันมากเลยนะตอนนั้น แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งทางสยามก็ โพสต์ข้อความที่ว่า อะไรนะอะไรนะแก๊งมาไอมีคุณครูเป็นอะไรแก๊งมาเฟียอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนรีบอนที่แบบใบ้ๆเหมือนว่าเป็นรีบอนนะครับ อาจจะเป็นรีบอนพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับผม เราอาจจะได้เห็นรีบอนแบบฉบับบิ๊กบุ๊กนะครับที่เป็นเล่มสีดำที่เหมือนของญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้นะครับ อ่า นั่นแหละครับชุดนั้น หืม ปวดไหล่นะครับผมหรือว่าต้องไปหาหมอนวดแล้วเนี่ย ถ่ายคลิปนี้เสร็จผมเลยต้องไปหาหมอนวดละ อันนี้ก็เป็น เป็นไททันเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ที่เหลือนะครับ หมดแล้ว โอ้ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยนะครับวันนี้ พร้อมด้วยกองขยะนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดหนังสือแล้วก็เดี๋ยวเราจะหามุมปิดคลิปกันนะครับผม โอเคครับ หลังจากเราจัดหนังสือเสร็จนะครับ ผมเรียกว่าห่อแพ็คๆเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวต้องเอาขยะไปทิ้งอีก <laughs> โอเคครับ นี่คือมังงะที่ผมได้สั่งมาทั้งหมดในรอบนี้นะครับผมก็มีทั้งของค่ายพิบูลกิจนะครับผมวันนี้ก็มี ของทาง <laughs> เดี๋ยว แป๊บนะครับเอ่อ luckpim ฟินิกนะครับผมแล้วก็เออเยอะ <laughs> เยอะนะครับวันนี้ โอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เจอกันครับผม บ๊ายบาย